ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของสบายสบายแจ๋มด ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดจะพา ทุกคนทุกท่าน ไปดูช่องเขาช่องกระจกนะคะ ตอนนี้ระหว่างทางก็ดูวิวไปข้างๆดูก่อนนะจ๊ะ เขาช่องกระจกจะไปอีก ห้ากิโลค่ะไปะเราไปกันได้เลยจ้า แต่ตอนนี้ก็ขอดูระหว่างทาง เขากระจก ไปตามทาง ห้ากิโลนะจ๊ะ ห้ากิโลก็จะ ตอนนี้มาถึงแล้วเขาช่องกระจกเห็นไหมคะ เห็นไหมคะที่มือจะมดชี้ไปเลยนะจ๊ะ ดูเลยจ้ะทุกคนดูเลยนะคะ ช้าช้า ช้าเดินช้าเดินช้า เดินช้า เนี่ยค่ะ ดูบริเวณทางที่จะขึ้นไป <laughs> ขึ้นหาภูเขาข้างบนนะจ๊ะ เขาทะลุเขาช่องกระจกอะขึ้นไปไม่ได้นะคะ เป็นป่าทึบไปหมดเลยโบกมือให้กล้องหน่อยนี้วิหารถ้ำผาป่องดอยแก้วนะคะ สวยไหมคะพี่น้อง ถ่ายจากภาพมุมสูงเลยนะคะ อ่าจะไม่สามารถจะให้มองเห็นองค์พระข้างบนนู้นนะ บนเขานู้นเลย นู้นมีอยู่นั่นอีกองค์นึงนะจ๊ะเขาจะอยู่คู่กับเขากระจกเลยนะคะอันนี้มองลงไปทางขึ้นมา <coughs> โดยรอบนะจ๊ะตอนนี้มองไปไกลๆนั่นแหละค่ะ ไฮไลท์เลยนะจ๊ะ นั่นคือเขาช่องกระจกเลยนะคะ สวยไหมคะพี่น้อง เขาทะลุมิติออกไปข้างหน้านู้นเลยจ้ะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดอยากจะขึ้นไปนะแต่เข้าไปไม่ได้ <laughs> ขึ้นไม่ได้ เป็นป่าเขาสูงชันมาก อันตรายจ้ะ โอเคนะคะพี่น้อง ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดจะขอปิดคลิปลงตรงที่เขาช่องกระจกที่อยู่ด้านหลังของแจ๋มดเลยนะจ๊ะ อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ให้เป็นกำลังใจสบายสบายสไตล์แจ๋มดด้วยนะคะ ถ้ายังผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ เดินทางมาสู้ฝ่าฟันกับเอ่อลมฟ้าลมฝนเลยนะจ๊ะ ขอกราบคำว่าสวัสดีค่ะ